สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายดีกันนะครับ ก็ นายน้อยนิวซีแลนด์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นวันที่รอคอยนะครับของแต่ละปีนะครับ คือวันนี้นะครับเป็นวันที่นายน้อยทำงานวันสุดท้ายนะครับของปี 2021 นะครับ เย้ดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับนายน้อยกำลังจะเดินทาง ไปเมืองไครสต์เชิร์ชนะครับ แล้วจะขึ้นไปเมือง Kaiteriteri ต่อพรุ่งนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ช่วงวันที่ 23-24 นะครับธันวาก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ หลายๆที่ทำงานหลาย ๆ บริษัท ก็จะหยุดยาวกันช่วงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงปีใหม่นะครับ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับนายน้อยจะถ่ายบรรยากาศ 2 ข้างทางจากควีนส์ทาวน์ไปไครสต์เชิร์ชให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศ จะสวยงาม ขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆรอรับชมกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ road trip นะครับในประเทศนิวซีแลนด์ เดี๋ยวนายน้อยจะมาจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมืดแล้ว ก็ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวไปถึงไครสต์เชิร์ชคงประมาณเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งทางนะครับ เราถึงเทคาโปก็อีกประมาณ3ชั่วโมง น่าจะถึงไครสต์เชิร์ช ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้นายน้อยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ